ถือครับดันถือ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 โอ้ย เฮ้ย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  อย่าเต้นลงมาเนี่ยลูกพี่อย่าเต้นลงมา ทศราสอนสวัสดีครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมายามเบ็ดกบครับผมพอดีใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับผม เมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามาเติบอยู่ครับผมนี่แหละใส่ล่อห่วยนี่แหละครับนี่ของห่วยครับล่อข้างห่วยไปครับนี่ไปนี่ ใส่ไปนี่ครับนี่แล้วก็ใส่ขึ้นไปพอครับว่ะใส่ไปขึ้นทางไปทางน้าจากคลองปูแล้วครับว่ะล่อข้างห่วยไปเรื่อยครับ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามาเติบอยู่ครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ ได้ประมาณสิบห้าสิบหกตัวพูดแล้วครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ยังไงก็ ย้อนไปเบิ้งเลยได้ครับผม ถ้าใครอยากเบิ้งครับคลิปเมื่อคืนนี้มันขนาดครับผม นี่แหละหลังแรกก็ใส่ไว้ดีแล้วครับนี่หลังแรกครับใส่ไว้มุมห่วยมุมโอ้มุมให้น้าของห่วยสิแล้วครับนี่ ตัวใดเตี้ยลงก็ใส่ไว้ครับผมเพราะว่า ย้ำตอนตะกี้เดี๋ยวผมก่อนนั้นผมมาเบิ้งไว้ครับผมผมมาหานั่นครับ ผมมาหาเบิ้งไว้ว่า กบเตี้ยลงตรงใดแน่สิครับผมแล้วผมก็ใส่ไว้ครับผม ใส่ไว้ห้าสิบลังครับเมื่อคืนนี่ก็ได้ มันเติมครับผม พอถือครับผม ให้กบมากินอยู่ครับ หกโมงพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว โอ้มือนี่ไหมครับ โอ้ ถือกบหน่อยครับผมเมื่อคืนนี่ก็ทำงานครับหลังเนี่ย โอ้ขานเป็นอย่างน้อยเนาะ โอ้ขามันคือถึงงูถึงยางกัดแท้เนี่ยมึงทรงอ่ะ คือมีเลือดครับเนี่ย บ่ถึงงูก็ถึงปูแล้วครับน่าจะเป็นงูครับผมเสียถ้าสูงไปนะครับ เป็ดกลับมาได้ประมาณสิบกว่าหลังแล้วแหละครับ ตัวแรกมาแล้วครับนี่ น่าจะเป็นห้อยงูครับเห็ดสองเขียว งูได้กินมันครับ กำลังสิตายครับ โอ้ โหหลังนี้ก็ถือครับผมเมื่อคืนนี้ก็ทำงานครับโอ้สองหลังติดเลยครับนี่ นั่นให้เดียวกันครับ ให้หนึ่งไอ้ตัวหนึ่งก็ถืออยู่นึงครับนะตัวแรกครับผม ตัวที่สองก็ถืออยู่นี่ครับผมเมื่อคืนนี้ให้กันครับผมสองตัวติดเลยครับ โอ้หมานเติบครับผม สองหลังติดครับผมเมื่อคืนนี้ก็ถึงสองหลังสิแล้วครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ ให้นี่ไม่สุดยอดแท้วะใส่ไปสองหลังก็ถึงทั้งสองหลังครับ ใส่ไว้สองหลังถูกทั้งสองหลัง ถือว่ามันครับผมโหล่ะ โอ้จนได้นั่นหมดครับ คืนนี้ก็ทำงานนะครับนี่หลังนี่ ทำโซ่พอทำงานแล้วครับ ข้างห้วยครับฟังนี่เป็นห้วยครับเนี่ย นี่ก็ทำงานครับเมื่อคืนนี่ ตอนเช้าก็มาทำงานเลยครับ <laughs> สองหลังติดครับเมื่อคืนนี่ก็ได้เต็ดลงครับเรียบร้อยเลยเหรอ คืนนี้บ่ถือจักหลังครับนี่ใส่ไปนี่สองหลังครับผมเต็ดลงแต่หมกหลายตัวครับเนี่ย นั่น เต็ดลงตัวหน้าตัวตาเสยครับ ห้อยตีเบียดอยู่ครับ ลองพูดไปไหนลองพูด ใส่ไปนี่แล้วครับสองหลังครับ โอ้ถือครับดันถือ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 โอ้ย อย่าเต้นลงมาเนี่ยลูกพี่อย่าเต้นลงมาเนี่ยโอ้ย อ๋อขึ้นสูงนะครับ ถือว่าหมานเลยครับนี่ ว่าเราเดี๋ยวมันเต้นลงครับผมเมื่อคืนนี้มาทำงานครับเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่าน ตัวที่สามครับผม ใส่ไปพ้นนี่แหละครับสี่หลังครับผม ไปมุมครับผม โอ้ยถือด้วยนะกบหน่อย กบหน่อยครับผม กบหน่อย หลังตรงขามบ่ถือครับผม เดี๋ยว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  หลังตรงขามบ่ถือ หลังนึงอยู่นั่นครับนั่น อีกหลังนึงอยู่นั่นครับผมนะใส่ไปสี่หลังครับผมพ้นนะครับเนี่ย ไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวปลดตัวนี้กันครับ ตัวที่สี่มาแล้วครับผม ใส่ไปสี่หลังนี้ได้ได้อีกตัวนะครับเนี่ย ได้หลังนึงแล้วครับฟ้าวหลังนึงแล้ว พ้นเนี่ย นี่แหละครับหลังนึงอยู่นี่แล้วครับเนี่ยนี่ก็หม้อขนาดครับเนี่ย บ่ถือครับผม หลังหนึ่งอยู่มุมบ่ครับ หลังนี้ก็ทำงานครับเมื่อคืนเนี่ยได้มาตัวหนึ่งครับ ตอนเช้าสิได้อีกบ่ โอ้ได้อีเหลีย <laughs> กบหน่อยครับ โอ้วานบ่ถึก อ่าหนัมันเหมาะขนาดครับนะเห็นบ่ เป็นน้ำมาจ้อยแจ๊ตามมุมเลยครับผมเริ่มเป็นพ้นครับอ่ะ ก็ถือว่าเหมาะเลยครับยังเสีย อ่าตัวที่หาแล้วด้วยครับเนี่ย รอบเช้าก็ถือว่ามันอยู่ครับผม ได้ไปซีได้สองครับผมพ้นเนี่ย เก็บเบ็ดได้มาเครื่องทางแล้วครับผมประมาณสามสิบลังแล้วครับ โอ้เสียงปลาสวบไหม น้ำขึ้นหน่อยเดียวนึงวะ ปลาติโถ สองหลังอยู่นี่เมื่อคืนนี่ก็ทำงานหลังนึงครับเนี่ยอยู่มุมนี่แหละครับเนี่ย เมื่อตอนเช้านี่ถือบ่ครับ โอ้กบหน่อยครับผม กบหน่อยอีเหลี่ยตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยมันนะครับเนี่ย นี่หลังนึงอยู่นี่ครับเนี่ย โอ้หลังนี้ก็กบหน่อยโอ้ตัวทอกันเลยวะ ถึกสองตัวเลยครับเนี่ย โอ้ ทอกันเลยด้วยเนี่ย นี่ ตัวทอกันเลยครับนี่ สองตัวนี้ นะเบิ่งดูนะ มันมาพร้อมกันแท้หรอมึงทรงครับเนี่ย <laughs> โอ้ ตัวน้อยแห้งครับ ตัวนี้ก็พอได้อยู่ครับตัวนี้ก็ได้ บ่น้อยปานใดครับตัวนี้ได้อยู่ครับแต่ตัวนั้นก็ สิปล่อยมันเถอะครับ หาได้หกตัวแล้วครับ ตัวนี้ตีหน่อยแห้ง <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวปล่อยมันครับผมเดี๋ยวค่อยมาเอามันตอนนี้ครับนี่ไป ไป เอาไปไปกันต่อครับผม เดี๋ยวเพิ่มสองตัวนึงนะครับ <laughs> นี่หลังนี้ก็ทำงานครับเมื่อคืนเนี่ย ตอนเช้าที่เป็นยังไงครับเนี่ย ถืออีกบ่นั่นโอ้ย ถืออีกอ่ะ โอ้ ตัวงามครับตัวเนี้ย หมดตัวน้อยครับ ตอนเช้ากับหมานแห้งครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับผมตอนเช้าก็ได้ ได้เจ็ดแปดตัวแล้วด้วยครับเนี่ยตอนเช้านี่ก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็ได้สิบสี่สิบห้าตัวพุ่นแล้วครับเมื่อคืนเนี่ย มาเติบครับ หลังต้นหน้านี่จะบอกว่าหมอกแห้งครับพี่น้อง เป็นอะทึกเป็นอะถือครับ เมื่อคืนนี่ก็หล่อนเงี้ยไปครับผม เมื่อตอนเช้าสิเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ยามแค่รอบเดียวครับ นั่นว่าแล้วดัว โอ้ตายครับ เนี่ยมันหมออีหลีครับเนี่ยมันน้ำสิครับ ยังไม่กินมันบุญเนี่ย ว่าแล้วดัวมันเมื่อคืนนี้มันหล่อนเงี้ย ว้า ยังไม่กินมันทำอะไรครับเนี่ย โอ้แต่ละตนแท้ โอ้ หมอขนาดครับผมเนี่ยน้ำมันจ่อสิแล้วแบบยุ่มมุมครับผม นี่แหละครับกบยุงสิแหละครับเนี่ยโอ้คือกินแต่เมื่อคืนนี่แหละครับผมเพราะผมยามรอบเดียวครับเมื่อคืนนี่รอบสามทุ่มรอบเดียวครับ ยามเสร็จแล้วก็เข้าบ้านเลยครับผมได้สิบสี่สิบห้าตัวแล้วครับเนี่ย โอ้เอาไปไปครับผมไปแล้วต่อไปครับ นี่ครับทางนี้ก็ได้เด้อเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย ตอนเช้าก็บ่ได้ครับ โอ้ยหลังนึงอยู่มุมบ่ครับวะ นี่ถือแห้งครับหลังนี้ก็ได้ ครับว่าถือครับโอ้ ขี่เดือนยังไม่ได้ไต่ครับมันเต้นอยู่โอ้ยังดิ้นอยู่ ครับผมก็สรุปผลงานของเขารอบเช้านะครับผมทั้งหมดแปดโตครับผม ถือว่ามันเติบอยู่ครับผมเบ็ดแค่ห้าสิบลังเมื่อคืนนี่ก็ได้หลายกว่านี้ครับผมเมื่อคืนนี่มันกว่านี้ครับเมื่อคืนเนี่ยยังไงก็ลองย้อนไปเบิ้งนะครับผมคลิปที่แล้วครับผมลงไว้แล้วครับเมื่อวานนี้ครับ ก็ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับผมสูตรนี่สูตรที่ผมบอกว่าก็คือ มือที่ฝนตกนะครับผมประมาณสองมือที่แล้วครับ ผมก็นี่แหละครับย่างรอคู่ห่วยนี่แหละครับผมแล้วก็เบิ้งว่ากบมันเต้นลงตรงใดแน่ครับผม ธรรมชาติของกบมันกะนี่แหละครับถ้ามันเต้นลงปุ๊บมันกะจะอยู่ตรงนั้นแหละครับผมผมก็เลยจำไว้ว่ามันเต้นลงตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ผมก็มาใส่นี่แหละครับผม ก็ได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ลองเอาไปใส่เบิ้งครับสูตรนี่ถือว่าโอเคเลยครับผม ผมว่ามันน่าจะได้อยู่ครับผมใส่หมองใดกันน่าจะถึงทุกทุกหม่องอยู่แล้วครับผม กะมื้อนี้กะขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมรับฟังวิดีโอก็ฝากครับผมสอนสอนสอนครับกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งครับผม สิเฮ็ดคลิปเอาให้เบิ้งเรื่อยๆแล้วครับผมมื้อนี้กะขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ